ผมให้คุณทุกสิ่งผมทุ่มให้ทุกอย่างแต่ทุกคนไม่เอาดันกลับทิ้งขว้างรักทุกคนด้วยใจไม่ได้สร้างภาพแต่กลับโดนหักหลังผมนั้นแม่งแทบบ้าอีกที่สุดคือการโดนทรยศทำแบบนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องบัดซบจากที่เป็นมิตรก็กลายเป็นกบฏคนแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่าคบอุตส่าห์เอามาเลี้ยงดูแลอย่างดีค่าข้าวค่าบ้านก็ให้ฟรีแต่กลับตอบแทนด้วยการทำแบบนี้ก็มีอย่างเดียวคือต้องตกนรกอเวจีเขาสาปแช่งให้ชีวิตคุณไม่เจริญหันหน้าไปหาใครก็โดนทำเมินเหมือนไม่มีตัวตนเป็นส่วนเกินไม่มีใครยกย่องไม่มีใครสรรเสริญคนแบบนี้อย่าไปช่วยมันผมให้คุณทุกสิ่งผมทุ่มให้ทุกอย่างแต่ทุกคนไม่เอาดันกลับทิ้งขว้างรักทุกคนด้วยใจไม่ได้สร้างภาพแต่กลับโดนหักหลังผมนั้นแม่งแทบบ้าอีกที่สุดคือการโดนทรยศทำแบบนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องบัดซบจากที่เป็นมิตรก็กลายเป็นกบฏคนแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่าคบ
แรงไปไกลถ้ามึงสนิทกับชีวิตกูถ้ามึงยังไม่เข้าใจกูให้สวิตช์กลับไปคิดดูในกายกูโคตรสวิตตัวกูพิวยิ่งกว่าชิฟงกูบอกว่าอันตรายเพราะตัวกูแรงยิ่งกว่าพิงกูมีทองกับผู้คนผู้มีเคเทลงไปเพื่อจะรู้มันเป็นเพลงกูอันตรายกว่าที่พวกมึงจะคิดตอนที่กูด่าซิมนี้โอไม่เป็นเลยตอนที่กูด่าซิมนี้โอไม่เป็นเลยกูเป็นสลามกูไม่ทอกับสเน่ห์กูเป็นสลามกูไม่สอนพวกสเน่ห์ ฟังพวกสเน่ห์
ผมให้คุณทุกสิ่งผมทุ่มให้ทุกอย่างแต่ทุกคนไม่เอาดันกลับทิ้งขว้างรักทุกคนด้วยใจไม่ได้สร้างภาพแต่กลับโดนหักหลังผมนั้นแม่งแทบบ้าอีกที่สุดคือการโดนทรยศทำแบบนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องบัดซบจากที่เป็นมิตรก็กลายเป็นกบฏคนแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่าคบ
ถามจริงสมองมึงคิดได้แค่นั้นเหรอทุกคนเขาพยายามทำตัวดีกับมึงแต่ทำไมมึงทำแบบนั้นล่ะให้พูดตรงๆว่าล่ะถ้าน้องกูไม่ห้ามมาไว้ว่าหน้ามึงโดนกูสตาร์ได้สัตว์ใจเย็นๆก่อนมึงอย่าเพิ่งกระตกกระตากแล้วกูให้มึงสารภาพตรงๆว่าทองนี่หายไปเนี่ยมันใช่ใส่มึงหรือเปล่าล่ะครับนี่กูถามมึงอยู่ในสัตว์ทำไมไม่ตอบทำไมมึงเสือกเงียบด่านแล้วมึงเป็นแม่หรือเปล่าวะเนี่ย ปากมึงอมควยอะไรไว้ไอ้สัตว์
ผมให้คุณทุกสิ่งผมทุ่มให้ทุกอย่างแต่ทุกคนไม่เอาดันกลับทิ้งขว้างรักทุกคนด้วยใจไม่ได้สร้างภาพแต่กลับโดนหักหลังผมนั้นแม่งแทบบ้าอีกที่สุดคือการโดนทรยศทำแบบนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องบัดซบจากที่เป็นมิตรก็กลายเป็นกบฏคนแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่าคบ แม่งไม่น่าคบ แม่งไม่น่าคบ